ท่านผู้ชมครับ นี่คือน้องปัดนะครับที่กำลังมุ่งมั่น ที่จะทำกระทง ไว้ขายในวันลอยกระทงใช่ไหมครับ โดยวันนี้นะครับน้องปัดได้ก้มหน้าก้มตาที่จะประดิษฐ์ประดอย นะกระทงที่ทำจากขนมปัง และเป็นกระทงที่นะครับเซฟธรรมชาตินะเพื่อ อย่างน้อยไม่เป็น เรียกอะไรนะ ทำลายสภาพแวดล้อมใช่ไหมฮะ เป็นกระทงที่
ดูนะครับ
โอ้โหนี่รูปอะไรครับท่าน
ดอกไม้ครับดอก
โอ้โห flower ดอกไม้ใช่ไหม
อันนี้ฟ้าผม
flower โอ้โหน้องปัด
เดี๋ยวผมจะทำกระทงนี้เลย ให้ได้
ครับ นี่คือผลงานล้วนๆจากฝีมือของบุตรชายนะฮะน้องปัด โอ้โหคุณพ่อเพิ่งรู้นะครับว่าหนูมีความสามารถมากมายขนาดนี้เอาละฮะตอนนี้กำลังประดิษฐ์ประดอยนะครับเป็นรูปดอกไม้ใช่ไหมครับ
ดอกไม้นะครับผมจะทำแบบเป็นวงกลม
อ๋อทำแบบ วงกลมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ดูสิ
อย่างแรกเราก็จะใส่ตามแม่เลย
ใส่ตามแม่ใช่ไหมฮะดูแม่ก็ทำนะฮะ
แล้วก็จะทำเป็นวงกลม
ท่านผู้ชมครับนมเป็นนมฮะ นี่ฮะ เอาละครับดูน้องปัดทำนะครับ
แล้วก็จะผมก็จะใช้เป็น
แล้วเราจะขายใบละเท่าไหร่นะครับ พอทราบไหมฮะ
เพื่อน20
เพื่อน 20
ของเขา
เดี๋ยวนี้20 บาทนี้ยังคุ้มทุนหรือยัง <laughs> นับทุนหรือยัง <laughs> เพื่อน20 20ก็อย่างนี้
ผู้ใหญ่15
ไอ้ใหญ่ใช่ไหม <laughs> อันนี้20ใช่ไหมฮะกระปุกนี้20ใช่ไหมเพื่อน20 <laughs> เดี๋ยวเพื่อน20ผู้ใหญ่ 15
บางอันอันใหญ่10
หนูเลือกปฏิบัติมากเลยนะ เพื่อน20ผู้ใหญ่15เนี่ยเลือกปฏิบัติมากเลยนะ โอ้โหถ้าเพื่อนได้ยินอย่างนี้เนี่ยเพื่อนอยากจะซื้อไหมเนี่ย
ก็ซื้อนะ
ก็ซื้อได้ยังไง15 บาทไปขายให้ผู้ใหญ่ไปขาย ให้เพื่อน20ขายผู้ใหญ่15 โอ้โห
แม่บอก
เอานี่ฮะดูนะฮะ กับประดิษฐ์ประดอยนะฮะ โอ้ยน้องปัด ทำได้เหรอเนี่ย
ผมจะทำให้สวยขึ้นมาหรอก
ว้า ว
โอ้ยแม่อยาก
โอ้เละ แล้วนี่อันนี้ใครทำเนี่ยลูกกระโจมเนี่ย
แม่ เกิดจู โจมอยู่แล้วก็โจมมาจอย
สีเหลืองก็มีนะฮะ อันนี้เป็นดอกไม้นะครับต่างๆนานา โอเคนะครับคาดว่าจะทำขายประมาณสัก100ใบนะครับ
ฮะ100 บาท
100ใบฮะ
100 ใบก็100 บาท
ติดตามดูนะครับสงกรานต์นี้อย่าลืมอุดหนุนนะฮะกระทงของ
สงกรานต์อะไร
ไม่ใช่สงกรานต์ <laughs> ลอยกระทงนี้อย่าลืมอุดหนุนนะฮะ กับกระทงของน้องปรับ โอเคนะฮะจากครอบครัวตัวหล่อนะครับโอเคนะฮะ
กระทง บางคนก็มีกระทงสงกรานต์นะ
ลอยกระทงวันสงกรานต์ใช่ไหมฮะ